สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรถ Toyota Majesty นะครับ ที่ร้าน JSPRO นะครับ คันนี้นะครับเข้ามาอัปเกรดเป็นระบบ อินเตอร์เฟซ Android เวอร์ชันเก้า นะครับ พร้อมกับจอเพดานดีคา สิบห้า นิ้ว และยังเสริมฟังก์ชันนะครับ เสริมเบาะข้างคนขับปะปรับเอนนะครับ เบาะแถวหลังสุดแล้วก็ฝาใส ระบบ อินเตอร์เฟซ Android คืออะไรก็คือจอเดิมแบบนี้นะครับ เพิ่มระบบ Android เข้าไปและทัชสกรีนในจอได้นี่นะครับ อันนี้เป็นจอเดิมๆศูนย์เลย เดี๋ยวอิงเล่นให้ดูเลยนะครับนี่เป็นจอเดิมของศูนย์นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ วิธีเข้าระบบ อินเตอร์เฟซ Android ง่ายนิดเดียวครับ กดปุ่ม Home แช่ไว้แบบนี้ปุ๊บตัดเข้า Android ทันที ตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบ Android นะฮะ นี่ครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ มาจากไหน ดาวน์โหลดจาก Play Store อินเทอร์เน็ตมาจากไหน แชร์ Hotspot จากมือถือนะครับ หรือว่าจะเป็น Car Wi-Fi Pocket Wi-Fi หรือต่อตอนนี้นะฮะ ต่อ Wi-Fi ร้านอยู่ เดี๋ยวจะเข้าให้ดู นี่ครับ การทัชสกรีนค่อนข้างลื่นไหลนะครับ ติดนิ้วมากๆ เหมือนกับเปลี่ยนจอเลย แต่ที่จริงแล้วเราใช้จอเดิมของศูนย์อยู่นะครับ นี่ฮะ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ Netflix ก็มีนะครับคำถามยอดฮิตว่าดูได้ไหม ดูได้นะครับ พร้อมกับกด Google Map ก็มี YouTube ก็มี เราเล่น YouTube ดู นี่ครับ นี่จอเดิมศูนย์นะครับ เพิ่มเข้าไป ไม่ต้องเปลี่ยนจอนะครับ ไม่ต้องเสี่ยงกับในเรื่องของ warranty นะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าระบบของรถจะหาย ทุกอย่างใช้ได้เหมือนเดิมหมด สมมติ อยากจะกลับไปที่ระบบเดิมแล้วก็กดปุ่ม Home แช่ปุ๊บ นี่คือระบบเดิมศูนย์ เข้ามาดู Android กด Home แช่อีกปุ๊บ เข้ามาก็จะเป็นระบบ Android ให้เราสามารถเล่นพวกมัลติมีเดียและฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างครบครันนะครับ นี่ฮะการประมวลผลเล่นให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อเนาะอ่ะ ต่อมานะฮะ เดี๋ยวอิงจะพาไปดูในส่วนของระบบจอเพดานนะครับ นี่นี่ครับ ก็จะมีจอเพดาน เป็นดีคาสิบห้านิ้วนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ ใหญ่โตนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีฐานไม้รองจอเพดานให้นะครับผม นี่ฮะ มีการเข้ารูปสวยงาม มีการหุ้มพรมให้เรียบร้อยนะครับ นี่ และคันนี้ยังเสริมเป็นฟังก์ชัน อ่า หนุนเบาะข้างคนขับนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ หนุนเบาะข้างคนขับ นี่ครับ นี่ นี่ครับเพิ่งติดตั้งกันเสร็จนะครับผม นี่ นี่ครับ เราจะเสริมกันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เสริมขึ้นมาเพราะว่าปกติเวลานั่งเนี่ย ถ้าใครใช้รถ Toyota Majesty รู้สึกได้ว่ามันไถลนะครับ ถ้าเสริมเข้าไปก็จะช่วยในเรื่องของการนั่งได้เต็มมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่งแล้วไม่ไหลนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมการรีวิว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ